เคยได้ยินไหมครับว่าสาเหตุการล้มละลายอันดับหนึ่งของคนที่อเมริกาเนี่ยก็คือการล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาล อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าระบบสาธารณสุขที่อเมริกาเนี่ยมันหน้าตาแบบไหนมันเหมือนเมืองไทยไหมนะครับก็ต้องบอกว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับที่อเมริกานะครับเราจะแบ่งกลุ่มคนหลักเป็น 3 กลุ่มด้วยกันแล้วกันนะฮะกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ซื้อประกันเอกชนนะครับ private insurance ซึ่งก็คือส่วนใหญ่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็คืออยู่ในกลุ่มนี้แหละ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็มีทั้งซื้อเองหรือว่าบริษัทเนี่ยสปอนเซอร์อีกกลุ่มหนึ่งเนาะอีกครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งอย่างสัก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ภาครัฐดูแลนะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือมีสิ่งที่เรียกว่า Medicare แล้วก็ Medicaid นะครับ Medicare ก็คือดูแลกลุ่มผู้สูงอายุก็คือคนที่อายุมากกว่า 65 ปี หรือว่ามีแบบ disability กลุ่มที่2เขาเรียกว่า Medicaid นี่คือกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะครับมีอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่มที่ไม่มีประกันอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้เข้ากลุ่มการที่รัฐจะ support ด้วยนะครับกลุ่มนี้มีอยู่ 8%ด้วยกัน ซึ่งเวลาที่เราเห็นข่าวมีปัญหาเนี่ยแบบเจ็บป่วยจนตายเนาะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมันคือกลุ่มนี้เลย อันนี้ก็คือภาพรวมของระบบสาธารณสุขของอเมริกานะครับเนาะทีนี้หลายท่านจะคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแปลว่าถ้าเรามีประกันเราน่าจะรอดแล้วนะก็จริงก็ไม่ใช่อีกนะครับเรามาดูเคสคนนี้เนาะคนนี้ชื่อคุณจอร์จเคอรีนะครับเขาก็เป็นพนักงานบริษัทโรงงานเซรามิกนี่แหละวันดีคืนดีเนี่ยเขาก็ประสบอุบัติเหตุในการทำงานเนาะมีเศษกระเบื้องบาดเท้าเขาต้องเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลต้องไปตัดนิ้วทิ้งนะฮะไอ้เคสเนี่ยคือเขาก็มีประกันจากที่บริษัทนะประกันก็จ่ายแล้ว แต่ว่ายังเหลือส่วนเกินที่เขาต้องจ่ายเองอีก 700,000 บาท ซึ่งในข่าวก็บอกว่าเขาเองก็ยังต้องจ่ายจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับเนาะก็จะเห็นว่าเป็นไงฮะไม่ใช่ว่ามีประกันแล้วจะรอด อันนี้ก็จะเห็นว่า healthcare ของอเมริกามันแพงจริง มันน่ากลัวจริง อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟังว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้การแพทย์ที่อเมริกาแพงขนาดนี้ครับ